ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ธันวาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการ รับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ครับผม ก็เป็นแนวทางแต้มหลักร้อยสิบหน่วย แต้มหลักร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันเต็ม7เต็ม8เต็ม9เต็ม0เต็ม2เต็ม5 7 8 9 0 2 5นะ เต็มล่าง เต็มมารวม3ตัวนะท่านทุกที เต็มมารวม3ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คนนครศรีทานมารา คนใต้สายด่วน เบ่งปาน2ตัวเดียวนะเบ่งปาน2ตัวเดียว จับคู่02 12 32 42กลับตัวด้วยนะ กลับตัวด้วย กลับตัวด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ20 29 99 70 99 70ต่อไปครับผมใบนี้ครับ9เงิน9ทอง9เงิน9ทอง ก็แบ่งปันวิ่งล่าง2วิ่งบน3วิ่ง ล่าง2วิ่งบน3ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อครับผมใบนี้ หลักหน่วย หลักหน่วย ก็แบ่งปัน89012 89012ในทันที่แล้ว2 3 4 5 6นะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน89012ต่อไปครับผมใบนี้ ความทรงจำ แบ่งปันแนวทานบนล่าง6อดีตที่แล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6นะ ส่วนเลขกำลังวัน379 379นะ379 379ต่อไปครับผมใบนี้เด่น2ตัวเดียว เด่น2ตัวเดียวนะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 ไปต่อครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันทันขุนเดชแบ่งปันทันล่าง ก็แบ่งปัน0 2 5 6นะ4ตัวนะ แบ่งปัน4ตัว0 2 5 6ต่อไปครับผมใบนี้ โกนกระสิน นะโกนกระสิน เบ่งปัน0ตัวเดียวนะ แบ่งปันตัวเดียว0เบ่งปัน0ตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้ครับ ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะหลักร้อยชุน ผ่านอย่างเดียวนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ ครับ2 3 4 5 8 2 3 4 5และก็8 2 3 4 5 8ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางหลัก10บน ก็แบ่งปัน2สูตรชูน4กับ6แนวทางที่แล้วผ่านนะแนวทางที่แล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน4ตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียว4แบ่งปัน4ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย110หน่วย เบ่งปาน2 7เบ่งปัน2เบ่งปัน7 2 7แนวทางที่แล้ว94แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน2 7ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง หนุมาน เบ่งปัน0ทุกทีเบ่งปัน1กับ7นะ เบ่งปัน1กับ7เบ่งปัน1กับ7นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ10หน่วยบนเบ่งปันดับ0เบ่งปันดับ0ตัวเดียว เบ่งปันดับ0นะ ไปต่อครับผมใบนี้ วันนี้ก็เบ่งปันทันวิ่งล่าง5ตัวเดียว คู่52 25 53 35ด้วยรักยายผานะด้วยรักยายผา เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยเอ็กนาเด่น6กับ7เอ็กนาเด่น6กับ7นะ ก็แบ่งปันเด่น6กับ7ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ คนใต้สายด่วนแบ่งปันวิ่ง2ตัวเดียว วิ่งตัวเดียว2วิ่ง2ตัวเดียวนะ วิ่ง2ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ปู่วักป่าทุ่มสวน เบ่งปันเด่น4บนล่าง 42 45 46 48 42 45 46 48 นะ ก็เบ่งปัน4คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ อดีตที่แล้วคู่2ตัว ก็แบ่งปันแล้วผ่าน 3 7 นะ 3 7 เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 นะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางนะ ไปต่อครับผมใบนี้ครับเด่นคู่ล่าง 3 1 3 8 4 1 4 8 การ 02 3 1 3 8 4 1 4 8 การ 02 ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้เด่นคู่ล่างนะเด่นคู่ล่าง ก็แบ่งปัน 0 1 0 3 0 8 1 1 1 3 1 8 3 1 3 3 3 8 4 1 4 3 4 8 นะ รวมแล้ว12คู่ รวมแล้ว12คู่นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ ต่อไปครับใบนี้เอ้ยคู่2ตัวพฤหัส ก็แบ่งปัน7 7 7 0 8 7 8 0 8 7 8 0 7 7 7 0 นะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมาก อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ราศีกรกฎ ราศีกรกฎนะ ก็แบ่งปัน หลักสิบแบบ5ตัวยาวๆหลักสิบแบบ5ตัวยาวๆ90123 90123นะ90123ต่อไปครับใบนี้10บน2สูตรชูนสูตรที่1กับสูตรที่2 4 7 8และก็018 4 7 8แล้วก็018นะชูน8นะ ชูน8ตัวเดียวท่านผู้ชมนะชูน8ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้110หน่วย แบ่งปัน1ตัวเดียว110หน่วยแบ่งปัน1ตัวเดียวอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้บารมีพ่อแม่เด่นล่าง1 3 3 4 8 1 8 4 1 3 3 4 8 1 8 4นะ ก็แบ่งปัน4คู่นะแบ่งปัน4คู่ให้พิจารณา1 3 3 4 8 1 8 4ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยบารมีพ่อแม่ ก็แบ่งปัน3 4 2 4 3 4 2 4เด่นล่างนะ3 4แล้วก็2 4จับคู่เอาเองนะจับคู่เอาเอง ใบนี้ครับแนวทาง10ล่าง2สูตรนะ สูตรที่1กับสูตรที่2สูตรที่1 1 2 3 4 0สูตรที่2 9 1 2 7นะ สูตรที่1สูตรที่2ชู1กับ2เนาะชู1กับ2 ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางเด่นบน 6 2 6 8 7 2 7 8 9 2 9 8 รวมแล้ว 6 คู่นะรวมแล้ว 6 คู่ท่านผู้ชม รวมแล้ว 6 คู่นะ ไปต่อครับผมใบนี้ครับเด่นล่าง2ตัว0 2 0 2นะ อดีตก็ยาวยาวเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน0กับ2 2กับ0ต่อไปครับผมใบนี้ น้องมิรินเบ่งปันแนวทาน อดีตที่ผ่านมาผ่านแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน8 8 7 8 8 7นะ8 8 7ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม